กว้างเนาะก็อยากให้ลองอ่าทำความสัมพันธ์กันเปิดโลกค่ะ ก็คือเราสามารถเป็นเป็นมิตรกับได้ทุกได้
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าทุกด้อมเลยนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ด้อมไหนก็สามารถแบบว่าอ่าเป็นมิตรภาพต่อกันได้ค่ะ
อืมอืมทิ้ง ไอ ดี ใน TikTok สักหนึ่ง ไอ ดี นะฮะเผื่อเพื่อนๆติดตามฮะเชิญฮะได้เลยไป
คอนเน่พี่
คอนเน่สะกดหน่อย
C O R N A E
C O R N A E
ใช่
คอนเน่นะครับเพื่อนๆครับฝากทั้งคู่ด้วยนะฮะน่ารักมากพี่ไปเจอที่สนามลานจอดรถเพราะว่าอุบัติเหตุเรื่องการจอดรถเราก็กลายเป็นคู่แท้โซ twin และ twin flame กันหมดเลย
ก็อย่างแรกก็ต้องขอบคุณพี่ด้วยค่ะที่แบบว่าคือคนเรามันมันมาด้วยใจแล้วก็มาจูนกันคือศีลเสมอกันก็เลยมาทำให้เจอกัน
ครับ อืม อืม อืม
แล้วก็
อ่าประมาณนั้นเนาะ
อ่า
ขอบคุณพี่ที่ไปใส่เกียร์ว่างให้
มอบสิ่งดีๆขอบคุณด้วย
เฮ้ย <laughs> ผมต้อง
ขอบคุณที่ไปใส่เกียร์ว่างให้
ขอบคุณมากนะครับพี่ทั้งคู่เลยนะนี่ก็เป็นน้องทั้งสองท่านที่เราได้ไปค้นเจออ่าไปเจอกันที่ลานจอดรถสาเหตุเพราะว่านะครับ
ขอบคุณนะคะ
เกิดอุบัติเหตุเรื่องการใส่เบรกมือจอดรถใส่ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปหาใครดีน้อง เอฟ ซี อายุน้อยสุดเราจะคล่องไม่รู้เขาจะ
ไม่น่าจะใช่ค่ะ
ไม่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปดู เอฟ ซี อายุน้อยสุดนะฮะไปดูไปไปถ่ายรูปน้องก็พอนะถ่ายรูปน้องก็พอดูแล้วน้องอาจจะง่วงนอนหรือเปล่านะดูแล้วน้องน่าจะง่วงนอนเดี๋ยวไปดูหน้าใกล้ๆก็ได้ครับอ่าท่านสุภาพบุรุษนะลองไปดูหน้าใกล้ๆดูว่าน้องกำลังอยู่ในท่วงท่าที่กำลังจะง่วงนอนนะฮะกำลังจะอยู่ในท่วงท่าที่ง่วงนอนนะฮะ มีการโอ้โหดูสายตาก็รู้แล้วฮะไม่อยากกวนเลยนะฮะเออนะติดดอกทานตะวันทัดหูทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆก็น่ารักจริงๆเลยนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ใครดีคุณแม่คนไหน คุณแม่เดี๋ยวเราเชิญขออนุญาตขออนุญาตพี่ๆหน่อยนะฮะเราไปสัมภาษณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบ้านเมืองเราหน่อยนะฮะคุณแม่สวัสดีนะฮะพี่ สวัสดีคุณแม่นะครับผมเรียกคุณแม่ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่าคุณแม่ครับ ติดตามขุยอันมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ก็ปีหนึ่งได้แล้วค่ะ
เห็นอะไรในขุยอันบ้าง
น้องน้องน่ารักค่ะ แล้วก็จริงใจแล้วก็ฉลาด
อืม
แล้วก็เด็ดขาด
อืมอืม
แล้วก็มีไหวพริบวางตัวดี
อ่า
มารยาทงามแบบคือ ไม่เฟกอ่ะรู้สึกว่าน้องพูดอะไรออกมาจากใจของน้องอ่ะ
อืม โอ้โห
ชอบมาก ๆ เลย
ถามอายุคร่าวๆได้ไหมเลขเท่าไหร่แล้วแม่
เจ็ด
เลขเจ็ด
<laughs>
ไปถึงเลขเจ็ดนะ เอฟ ซี ด้อมขุยอันมีเลขเจ็ดก็มีนะ
จริงๆอ่ะถ้าไม่ใช่ขุยอันไม่มานะเพราะเป็นคนไม่ออกจากบ้าน
ปกติไม่ออกจากบ้านเลย
ไม่ออกเลย เพราะว่ามันเหนื่อยอยู่บ้านมันสบายอ่ะ
อ่า
มันมันอยู่เย็นสบาย
ถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆฮะ ตรงนี้นะเพื่อนๆฮะคุณแม่นะครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วตามขุยอันมาตั้งปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีวันออกจากบ้านเลยถ้าไม่ใช่ขุยอัน
ใช่ ใช่
พลานุภาพความรักครั้งนี้นะส่งให้แม่ได้มาเจอผู้คน
อันนี้พูดจริง ๆนะ
ที่น่ารักอ่ารู้สึกรู้สึกคลีนไหม
ไม่ได้โกหกนะ
การอยู่ในกลุ่มนี้รู้สึกสะอาดไหม
ชอบ
รู้สึกคลีนเนาะ
ค่ะเขารักกัน
มัน มันมีมันไม่ค่อยมี toxic
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมครับไม่ค่อยมี toxic นะฮะแม่แต่ว่าไม่ค่อยมีตังค์ขอสอกขอยี่สิบได้ไหมแม่หยอกหยอก แม่ใจดีมากเลยนะนี่เตรียมเงินไปให้ใครฮะ
ให้น้อง
อ่า
ทำเอง
เอ็ม วี พี นะเดี๋ยวเติมเงินให้น้องด้วยนะฮะอ่าทำเองกับมือเลยเหรอ
ทำเอง งานด่วน
ได้ เป็นงานด่วนเมื่อกี้เลยไม่นานเลย
ใช่
นะครับจริงๆเราเสียมารยาทนะฮะแม่เราต้องคุยกันใหม่นะฮะมันต้องเท่านี้นะจริงๆแล้วนะคุณแม่นะ <laughs> นี่จะดูน่ารักกว่าขอบคุณคุณแม่มากเลยนะฮะพี่แนนจำได้ไหมพอพอจำได้นะพี่แนน
จำได้ค่ะกดติดตามแล้วด้วย
อันนี้หาแต่เรื่อง
ค่ะ
มีแต่เรื่อง <laughs> ขอบคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ก็รู้เนาะพอเข้าใจอยู่เนอะว่าแบบไหนกันอ่ะ
พี่แนนช้อนเหล็ก
ช้อนแนนช้อนเหล็กนะ
ดูด้วยดูด้วยสนุกสนุกมากมากเลย
อ๋อดูอยู่ <coughs> คุณแม่ก็ดูอยู่นะฮะ
ใช่
ช้อนตอนเราหมุนช้อน แม่เชื่อไหมว่า ทายผลมาห้าครั้งเนี่ยออกขุยอันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ก็น้องเขา
มันงงมากแม่เอางี้ในฐานะแม่เป็นคนโบราณโบราณในการทายเสียงทายของแบบเนี้ยมีความเชื่อไหมว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมันเป็นพลังงานเหรอ
น้องเขา เชื่อ ใช่เพราะว่าน้องเขาเป็นคนดีด้วย
อ่า โอ้โหชัดเจนนะ
เทพเจ้าคุ้มครอง
โอ้โห ชื่นใจ
น้องอะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
อุ้ย
จริงๆช้อนมาหมุนตรงนี้ไหม
สุดยอดเลย พอดีผมเตรียมช้อนมาแล้วเดี๋ยวเรามาเสี่ยงทายกันได้ไหมโอเคหยอกนะขอบคุณมากครับ
คุยอันก็ชนะอยู่ดี
ชนะโอ้ อันนี้ของตัวจริงเลยนะอันนี้นะ เอฟ ซี ตัวจริงขอบคุณแม่มากนะครับพี่แนนขอบคุณมากเลย
ขอบคุณพี่นายด้วยที่เอ็นดูน้อง
นี่ฮะเป็นบรรยากาศน่ารักน่ารักนะฮะในงานรับคุณรับของคุณขุยอันนะเพื่อนๆก็มีหลายๆคนเข้ามาเยี่ยมเยียนพวกเราเลย ช่องพี่แนนคนน้อยนะเพราะว่าบินไปหลายช่องแล้ว
ตามค่ะตาม
เอ่อช่วยตามเยอะๆได้เลย
พี่แนนขออนุญาตนะ
ตามค่ะ
ช่วยตามเยอะๆหน่อยนะครับช่วย
เขาแต่งหล่อให้หน่อยนะคะ
ครับขอบคุณมากช่วยตามผมเนี่ย ตามผมเยอะๆหน่อยนะ
บอกว่าช่องที่เท่าไหร่
อ่าช่องที่ห้าแล้ว เก้าช่องก็จะหมดอยู่แล้ว ถ้าทางจะไม่เหลือสักช่องนะนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปเจาะดูว่ามีสกู๊ปท่านไหนนะที่น่าสนใจในการที่เราจะขอสัมภาษณ์โดยที่ว่าไม่ ไม่ไปไปไปโยโดนส่วนเมนกลางเมนหลักเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูน่ารักทุกคนเลยเพื่อนๆฮะ อ่านะพี่ต้อมทำหน้าที่เลยนะขออนุญาตทำหน้าที่พี่ต้อมนะขออนุญาตขอพี่ต้อมต้อนครับพี่ต้อมขออนุญาตเลยนะฮะขออนุญาตพี่ต้อมนะ ไม่ ไม่ได้เอามา เดี๋ยว
สากละสากละช้อนมาไหมคะ
เต้นให้ดูหน่อยค่ะพี่แนนเต้นให้ดูหน่อยค่ะ แล้วเกงหลุดไหม
โอเคเก่งเก่งไม่หลุดเดี๋ยวเด่นมากคนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะขออนุญาต
เข็มขัดมาแล้วใช่ไหม
แนะนำตัวหน่อยพี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อเก๋ค่ะค่ะ
พี่เก๋เสื้อที่ทำมาเนี่ยทำมากี่ชุด
อันนี้สั่งใช่
ชุดเดียวนะฮะหมายถึงว่าอยู่กับขุยอันมานานแค่ไหนแล้ว
โอ้ตั้งแต่กุมภาแล้วค่ะ
พาเลย
ใช่แต่ตอนนั้นตามแน็กกับอีกคนนึงแต่ว่าก็กดติดตามของขุยอันด้วย
ด้อม จังหวะด้อมแตก
ใช่
แล้วก็เราก็หาที่อยู่กัน เราหาที่อยู่กัน <laughs> แล้วก็เราก็เลยมาอยู่ในตรงนี้กัน
ใช่ค่ะพี่นายใจเย็นนะ อย่าหาตัวนะ
ได้เลย นะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนพี่รู้สึกยังไงบ้างอยู่ในด้อมนี้
อู้มีแต่ความสุขค่ะน้องน่ารัก
ไม่ไม่มี toxic เลยเนาะ
น้องเป็นคนคิดบวกบวกบวกมาก
บวก ไปเรื่อย
ไปเรื่อย
บวกไปเรื่อย บวกไปเรื่อย
บวกไปเรื่อย
น้องน่ารักค่ะเล่นเป็นแล้วก็รู้ว่าควร
กรณี
ชอบพี่น้องไม่กลัวใคร
จะ ควรจะบุกตอนไหนหยุดตอนไหนถอยตอนไหน
จนทำให้ จนทำให้หลายๆท่านรู้จะ step เขาละ
ใช
พอพอ่ พี่แนนไม่รู้จริงๆคำว่าอะไรนะห้องเย็นคืออะไรช่วยอธิบายหน่อย
ห้องเย็นคือห้องที่เขาจะเหมือนอบรม เอฟ ซีเขา
นี่ไงถามคนนี้ห้องเย็นเนี่ย
อ๋
ว่า
เป็นจี้จังอะค่ะเป็นจี้จังรู้จักห้องเย็น
อ
ถ้าทำตัวไม่ดีทำตัวไม่น่ารักนะคะจะโดนเข้าตู้เย็น
ดีค่ะห้องเย็นนะ
ไม่
เอาแช่ตู้เย็น
ไม่ได้ห้องเย็น
ไม่ถึงขุยอันจะทำการอบรมคนคนนั้นทันที
มาแล้ว
ใช่ค่ะ
แน่นอนจริงๆเลยนะนี่นะน้องขุยอันนะเพื่อนๆหลายๆคนก็โดนแล้ว
โดนหมดแล้วค่ะแต่แต่หลังๆนี่ไม่ค่อยไม่ค่อยโดนละ
โดนหมดแล้วนะฮะ เพราะอะไรอ่ะ
ตอนนี้
ปรับตัวได้เหรอ
น้องน้องเขาแบบไม่ค่อยว่าเพราะว่า เอฟ ซี
น่ารัก
ของทานตะวัน
เขาเริ่มเข้าใจ
ใช่แล้วก็น่ารักคือส่วนใหญ่ที่มาปั่นไม่ใช่
เขาเริ่มเข้าใจ
เอฟ ซี ทานตะวันแท้ๆ
พอทราบไหมว่ารอบนี้น้องขุยอันจะอยู่กับเราอีกนานกี่เดือน รอบเนี้ย
อ๋อน่าจะอยู่หลายเดือน
หลายเดือนเลยเหรอ
น่าจะเป็นปีแหละน้อง
เป็นปีแหละจะไปก็ต่อเมื่อเหมือนแพนจะไปเที่ยวต่างประเทศแค่ไม่กี่อาทิตย์อะไรเงี้ยแล้วก็กลับมา
อ่า อ่านะเออก็เป็นกำลังใจขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะโดยเฉพาะคุณขุยอันแล้วก็
อันนี้ช่องช่องไอดอลพี่แอนเหรอ
ช่องไอดอล The Series
วันนี้พี่แนนมีหมุนช้อนไหม
อะไรนะ
วันนี้มีหมุนช้อน
ไม่ได้หมุนสิเพราะว่ามันหมุนไม่ได้ไม่มันยังไม่มีใครเข้ามาเพิ่มการหมุนช้อนเนี่ยสมมุติว่ามันมีผู้หญิงเข้ามาเพิ่มแน็กชาลีไปตามอ่ะเราค่อยหมุนว่าพลังงานเราหายไป
ไปหมดแล้ว
หรือยังเอออะไรไม่ได้เอามาแอะเดี๋ยว
สากนะสากไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ โอเคขอบคุณครับ
พี่แนน เขาบอกว่าพี่แนนน่ะหน้าฮีไม่เห็นสัมภาษณ์ผู้ชายเลย
อ่า
พี่แนนหน้าหน้าหน้าฮีพี่แนนเขาบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูนะ คุณดูนะเดี๋ยวด้อมขุยอันมีแต่ผู้หญิง
ลองลองสัมภาษณ์คนที่เขามาจากอุดรไหมคะ
ไหนล่ะไหนล่ะด้อมขุยอันมีแต่ผู้หญิงผู้หญิงเยอะนะ
ไหน มีมีมีใครเดินทางมาไกลอ่ะไกลๆอ่ะ
เออมีใคร
น้องดอนมีหาดใหญ่
ไม่มีจากอุดรหาดใหญ่ด้วยพี่แนน
เมื่อกี้มีมีมาจากจังหวัดอะไรวะอุดรอะไรนี้ก็มีมานะเออ
ไกลอ่ะพี่แนนมาสัมภาษณ์จากอุดรหน่อยดิ
ได้ไหมแล้วเราจะเดินเราจะเดินทางนี้จะน่าเกลียดป่ะ
ไม่ไม่ได้เกียรติพี่แนนตามหา
แน่นอนนะ นะเดี๋ยวเราดูใครเด่นเนี่ยเราก็จะสัมภาษณ์หน่อยนะเออเพื่อนๆโอเค happy นะครับ
คนชอบแบบนี้
เออคนคนชอบแล้วนะใช่ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปหาดูฝั่งฝั่งไกลๆฝั่งนู้นได้ครับพี่ขอบคุณมากไปพี่
หนึ่งสองสาม
พี่ขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณมากๆพี่
เป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากขอบคุณที่สุดเลยเออเออรู้รู้เรื่องเลยนะ ขอบคุณมาก โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลองหาผู้คนที่กำลังเตรียมตัวมารับน้องอ่าขุยอันใช่ไหมฮะชื่อคุณขุยอัน
ครับผม
พอดเจ็ตหรือเปล่าฮะ
อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ไม่ นะฮะยัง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 ต้องสงวนท่าทีไว้ก่อน
อ่ะ ใช่ครับเดี๋ยวเราจะอืม
นะฮะ
จะมีพลังงานบางอย่าง
นี่ เอาละ
ตามเรามาอันอันตราย
โอ้โหตาย ไอ้พลังงานที่ว่าเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดวะอยากรู้จริงอ่ะ
อ่าพลังงานที่ว่า
เออเอออ่ะอยากรู้จริง
มันพูดยาก ประมาณว่าฉันหยุดแล้วแล้วเธอหยุดได้ไหม เป็นเพลงผมร้องเพลงนะ
อ่าโอเค
ร้องเพลง
เออขอบคุณพี่ยอดนะ
พี่แพนมันดีครับ
รู้กัน รู้คอกันนะฮะนะหมายว่าว่าหมายถึงอะไรนะเดี๋ยวจะ
เพลงครับผมร้องเพลง
เออโอเคแต่เป็นเป็นเป็นร้องเพลงนะอ่าพี่ยอดก็อยู่กับแก๊ง สาม เค นะครับในกลุ่มพวกเราเนี่ยเพื่อนๆฝั่งนี้ที่อยู่ท้ายๆเนี่ยทุกคนเป็นระบบระเบียบมากเลยผมคำนวณว่าวันนี้น่าจะเป็นประมาณสักสองร้อยคนต้องไม่น้อยกว่านั้นนะเพื่อนๆครับขุยอันใกล้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะแต่ว่านะครับขนอุยอย่างครูพี่ต้อมนะฮะตอนนี้กำลังสัมภาษณ์อยู่นะครับแล้วก็มีพี่แนนแล้วก็อีกหลายๆท่านเลยนะที่อยู่ใน บริเวณจุดนี้นะเพื่อนๆอ่ะ อ่าอ่าดูซิว่ามี มีคนไหนที่น่าจะเป็นกรณีพิเศษบ้างที่เพื่อนๆในในช่องเราอยากจะถูกอยากจะสัมภาษณ์พวกเขานะเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีใครอยู่ในนี้บ้างนะครับเพื่อนๆฮะหลายๆคนที่มาตามคุณขุยอันนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าหน้าตาน่ารักดูสะอาดดูคลีนหมดเลยพี่สวัสดีครับดูแล้วเนี่ย เป็นมิตรกับพวกเรานะฮะโดยเฉพาะมิจฉาชีพเลยนะฮะ ชั่วโมงนี้กดเอฟเฟกต์ให้หน่อยนะบางจังหวะให้มันมีเอฟเฟกต์หน่อยนะครับ เออนะฮะ
พอดีพอดีกดไม่เป็น
ก็กดไม่เป็นนะเอาล่ะเพื่อนๆฮะเดี๋ยวผมจะพยายามสแกนหาผู้คนที่พอจะให้ข้อมูลเราได้
ด้านหลังด้านหลัง
ความรู้สึกผมว่าต้องมีใครลึกซึ้งกับคุณขุยอัน
คุณยายด้านหลัง
คุณยายด้านหลังเหรอฮะเดี๋ยวขอดูตรงไหนถ้าเชิญหน่อยนะฮะคุณยายด้านหลังอยู่ตรงไหนเลยนะเดี๋ยวพวกเราลองดูสิเพื่อนๆครับมีใครที่น่าสนใจสวัสดีนะพี่สวัสดีนะพี่
ค่ะ
สองท่านน่ารักเนาะ ไม่ทราบว่ามาจากที่ไหนกันฮะ
สมุทรปราการค่ะ
ปกติพี่แนนจะเข้าหาเฉพาะผู้หญิงหน้าตาดี
ใช่ขอบคุณค่ะ
นะครับ รู้ไว้นิดนึง รู้ไว้หน่อยมีคนตั้งฉายาว่า
ช่วยอ่านให้หนูหน่อยนะคะ
โอเคมีคนตั้งฉายาว่าแนนนาฮีนะ <laughs> นาฮีนาฮีนะ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อปาค่ะ
คุณปลาติดตามขุยอันมานานแค่ไหนแล้ว
ค่ะ นานแล้วค่ะ
เหรอ
แต่หนูแบบเป็นเมนชาลี
เหมือนกันเราเป็นเมนชาลีด้วยกัน
ค่ะ
อ่าแต่เนี้ยถามว่าวันเนี้ยที่มารับน้องขุยอันเนี่ยมีความรู้สึกไงบ้างที่น้องกลับมาแล้วน้องยินดีให้พวกเราเนี่ยมามารับเขา
ความรู้สึกแรกเลยตื่นเต้นมากค่ะตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
มัน น้องน้องดูเหมือนศิลปินไหมในความรู้สึก
ไม่อะค่ะไม่นะแต่ว่าน้อง friendly น้องน่ารักแล้วก็
อ่า
น้องให้มารับอะมัน เขาเรียกอะไรอะมันเป็นอะไรที่แบบน่าจะแบบ
ดี
ใช่ดีค่ะแล้วก็ยากที่แบบว่าน้องจะมาแบบนัด เอฟ ซี ให้มาเจอแบบเนี้ยค่ะ
เอ่อยังไม่ได้ถามชื่อเลยนะว่าพี่ผู้หญิงท่านนี้ชื่ออะไรอยากทราบจริงๆชื่อเล่นชื่ออะไรใช้ไอดีอะไรก็ได้
นีโม่ค่ะ
นีโมติดติดติดอ่าติดอีโมจิเป็นอะไรติดอีโมจิเป็นรูปทานตะวันเลยนะ
เป็นดอกทานตะวัน
เดี๋ยวพวกพวกเราดูซิว่าเขาติดอีโมจิเป็นทานตะวันด้วยนะฮะ ชัดเจนนะฮะ อ่ามีมีมีกางเกงลิงด้วยแล้วก็มีรูปทานตะวันด้วยนะฮะอ่าตามพี่แนนหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
รบกวนตามหน่อยนะพี่ขอร้องนะฮะให้พี่ไหว้กัน
ไม่หรอกไม่หรอก
นะครับผมหน้าด้านๆอย่างนี้เลยนะฮะเราหาผู้ติดตามกันแบบนี้เลยนะครับ ต้องบอกตรงนี้ว่านะฮะอ่านะก็วันนี้มาต้อนรับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในในวันที่เขาจะกลับไปนะมีกรณีมีกิจกรรมแบบนี้ก็จะมาเรื่อยๆ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดี มาค่ะ
เออเออเออ
งานอยากให้มีงาน meeting ด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่พวกเราย้ายมาอยู่กับน้องขุยอันทั้งหมดในวันที่แน็กชาลีอ่า broken heart หรืออะไรใดๆในช่วงนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็
เราด้อมเก้าสิบป่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะ
ใช่ค่ะ
ถามจริงเก้าสิบจริงเหรอ
เก้าศูนย์ค่ะ
คุณยังสวยมากเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
เอาตรงๆนะ
ค่ะ
เก้าสิบจริงเหรอ
เก้าศูนย์จริงค่ะ
โอ้เพื่อนๆครับ เก้าสิบเพื่อน ดูหน้าดิ โอ้ไม่กล้าเลยผมไม่กล้าเลย
ขอบคุณค่ะ
ปกติ รักษาสุขภาพยังไงทำไมหน้ายังดูเด็กขนาดเนี้ย
กินผลไม้เยอะๆค่ะผักผลไม้เน้นผักผลไม้
อ่าอ่าอ่า อ๋อเน้นผักผลไม้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มานานแล้วใช่ไหม
นานแล้วค่ะเป็นคน
ดื่มไหมฮะดื่มไหม
นิดหน่อยค่ะนิดหน่อย
อ่าอ่า
แต่เป็นคนชอบกินผักผลไม้
อ่าอ่าโอเคก็ก็ถือว่าเป็นการดูแลสุขภาพที่ที่ดีแล้วถูกต้องเนาะ เอ่อถามตรงๆมีความสุขไหมในในวันนี้หรือว่าวันที่ผ่านมาที่ น้องขุยอันได้มอบความสุขให้พวกเรา
มีความสุขค่ะน้องแบบ น่ารัก
เราเป็น introvert ไหม
นิดนิดหน่อย
เป็นซึมเศร้าไหม
ไม่ค่ะไม่
แต่เรารู้สึกเลยว่าการที่เข้ามาอยู่ในจักรวาลของคุณขุยอัน
ค่ะ
เรารู้สึกทำให้เรามีความสุข
สนุกค่ะสนุกไปกับน้อง
แล้วแล้ว ใช่ไหมเพราะว่าวันๆเดี๋ยวนี้ดูทีวีเยอะไหมอะ
ไม่เลยค่ะ
ดูน้อยลง
แทบจะไม่ดูเลย
พี่ถามหน่อยว่าถ้าเกิดเจอช่องที่มันแบบ toxic เนี่ยเยอะๆเนี่ยเราเราจัดการเรื่องนี้ยังไง
เลื่อนผ่านค่ะเลื่อนผ่านไม่ดูเลยไม่ดูไม่เสพค่ะไม่เสพ
เลื่อนผ่านเลยไม่ไม่ไม่ค่อยชอบ โอเค นะครับก็นี่คือเทคนิควิธีการนะทำให้คุณคุณอะไรนะ
นีโม่ค่ะ
คุณนีโม่นะติดตามพี่แนนหน่อยนะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่แนนมีพี่แนนมีหลายไอ ดี นะครับแล้วก็ทักไปเลยว่าสัมภาษณ์นีโม่แล้วเดี๋ยวเราไปทำสกู๊ปเอา
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับคุณนีโม่ กระซิบได้ไหมอายุเท่าไหร่เดี๋ยวผมผมเอามาอยู่ไกลๆแป๊บหนึ่งผมอยากรู้เพื่อนๆผมขอ
พี่แนนครับเขาถามว่าไหนบอกว่าจะมาสัมภาษณ์คุณยาย
ครับ ใจเย็นๆสิครับเดี๋ยวสิ เดี๋ยวพี่ผมขอ exclusive นะอยากจะรู้อายุจริงๆว่าอายุเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเราดู โอ้โหหลอกกันนะ
เพื่อนๆลองทายหน่อย
เฮ้ยหลอกอ่ะ หลอกอ่ะเพื่อนๆหลอกเลยอ่ะ ชื่อโอ้ ไอเราก็ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆสวยมากเลยนะขอบคุณคุณนิโม่ด้วยนะครับก็อยากให้เพื่อนๆมีความคุณนิโม่มีความสุขแล้วก็ติดตามน้องขุยอันต่อไป
ค่ะ
แล้วถ้าเอาถามตรงๆว่าวันนี้ขุยอัน โสดน้องแน็กชาลีเลือก
ตอนนี้น้องก็โสด
ที่ อ่าเลือกที่จะโสดเหมือนกันทั้งคู่ก็ต้องให้เวลาเขาใช่ไหม
ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะ เอาละเดี๋ยวขอบคุณมากนะคุณนิโม่ข้างหน้าไม่รู้มีอะไรนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าต่อเลยนะครับไปขอบคุณครับมาเจอคุณนิโม่นะฮะนะก็นะครับพี่แนนนาฮีนะฉายาแนนนาฮีมาแล้วฮะมาหรือยังมาแล้วเหรอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังยัง
มายังไม่มาใช่ไหมเพื่อนๆ
พี่แนนตามหาพี่อุดรหน่อย
พี่อุดรคือใครอ่ะ
ตามหาเลยพี่แนนใช่
ผมไม่รู้เลยอุดรคือใครไม่ใครต้องการให้ตาม
มาจากอุดร
อ๋อ
พี่คนนี้มาไกลมาก
ไม่เมื่อกี้มีเมื่อกี้เราสัมภาษณ์แล้วคนอุดรผู้หญิง มีมีมีมาจากอุดร
ไม่แล้วก็มีมาจากหาดใหญ่ด้วยคนหนึ่ง
หาดใหญ่
บินตรงมาเลย
โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะว่ามีใครที่มาไกลบ้างขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับใครมาจากไกลๆกันบ้างครับมีใครมาจากไกลๆบ้างไหมเช่นไกลผู้ไกลคนอะไรแบบเนี้ยไม่มีนะ <laughs> โอเค ไม่มีนะอุดรมีไหม ยังครับ ผมไม่ได้ ช้อนมานะวันนี้ตั้งใจจะเอาช้อนมานะ พาดวงถ้ามันไม่ออกขุยอันพวกเราจะซวยกันหมดเออเพราะนั้นอย่าเสี่ยงเรื่องแบบนี้ <laughs> ในเวลาแบบนี้เราเสี่ยงไม่ได้เลยนะฮะมีใครที่มาจากต่างจังหวัด บ้างไหมครับ เราจะได้รู้จักพวกคุณหน่อย มีมีมาจากเรามาจากจังหวัดอะไรนะฮะ มาจากนวนครปฐม
มาอีกแล้วครับ พี่แนนนาฮี
นครปฐมนะสวัสดีนะฮะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อหลิวค่ะ
ทำไม ต้องทำไมมาติดตามขุยอันแล้วติดตามนานแค่ไหนแล้ว
ติดตามนานมากเลยค่ะ แล้วก็น่ารักสวยอันน่ารัก สวยด้วยร้องเพลงเพอด้วย
อ่า ร้องเพลงเพราะแล้ว แล้วเราเสียเสียเวลางานในเวลาเรียนไหมหมายถึงว่าเรานอนดึกหรืออะไรแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่นอนดึกใช่ไหม
ไม่นอนดึก
ประมาณตีห้า
ทานตะวันทำไมน่ารักแบบนี้
เอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจโอ้ยพี่
ฮะ
หนูตกใจพี่ทำไมพี่ทำกับหนูแบบนี้หนูตกใจ
ขออนุญาตนิดนึงฮะขอมาขัดจังหวะ
โอ้ย
ทานตะวันค่ะ
โอ้ยจริงๆเลยนะ
ทุกคนครับพี่จะบอกว่าทานตะวันโคตรน่ารักมีแต่คนชมเลยจริง
เอ้ย จริงไม่เอาแต่พูดตรงๆพี่ต้อม
จริง
พี่ต้อมต้องต้องอย่างนี้
อ่ะ ครับ
จากจากประสบการณ์ผมนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยมันมันดูคลีนมากความรู้สึกเราดูคลีนแล้วเรารู้สึกว่าเป็นกันเองสุดๆเลย
ครับ ครับถูกต้องครับ ครับครับ ครับครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่เป็นภาระ
ครับ อ่า
ไม่เป็นภาระให้ความร่วมมือไม่เป็นภาระแล้วแล้วดูแบบสำหรับผมเนี่ยถ้าเป็นรถก็เป็น
ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ ครับ
Porsche
อ่า
ซุปเปอร์คาร์
ครับโรลอยได้ไหม
ผม พี่เก่าไป ที่รักเนี่ยจอม
โอ้
คุณเล่นโลลอยเลยไม่ไหวนะจะเยอะไปนะ
ขอบคุณพี่แนนด้วยฮะแสดงทัศนคติ
ได้ได้พี่
mindset แล้วก็ความน่ารักที่พี่แนนได้มาสัมผัสแบบจริงๆ
ได้พี่ใช่พี่ต้อม
ต่อไปนี้ฝากทานตะวันในอ้อมอกอ้อมใจพี่แนนด้วย
ได้เลยพี่ต้อมขออนุญาตขออนุญาตพี่ต้อมด้วยนะพี่ต้อมเขาก็น่ารักนะเออเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์
พี่แนนครับ
ฮะ
เอฟ ซี เขาถามว่า จะสัมภาษณ์ผู้ชายกี่โมง
ไม่คุณดูดิทั้งหมดเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยผู้ชายไม่มีเลย ได้ผมสัมภาษณ์ผู้ชายตอนไหนล่ะ เออนี่เออนี่มันพูดไม่รู้เรื่องเลยเอาคุยหน่อยสิ ไม่ใช่ภาพนิ่ง เออเอาต่อ อ่าอ่ารบกวนขยับขยับนะคะขยับนะ ตรงนี้นะเพื่อนๆจ๋าเอาต่อเลยติดตามมากี่เดือนกี่วันกี่เดือนกี่ปีละ
อืม ก็หลายเดือนแล้วค่ะมันนับไม่ได้เลย
อืม หมายถึงว่าติดตามพร้อมคุณแม่หรือว่าคุณญาติเพื่อนๆคุณป้าติดตามก่อน
พร้อมพร้อมป้าเลย
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วทำไมถึงได้ชักชวนน้องเข้ามาหรือว่าน้องเขาเห็นว่าน้องคุยอัน
เขาเห็นแล้วเขาก็ถามมาเราก็เลยให้เขาดูค่ะ
แล้วเราก็เลยดูตาม
ค่ะ
ติดเลยแล้วบริหารเรื่องเวลาจัดการยังไงให้กับน้องอะฮะ
ของน้องส่วนใหญ่จะดูไม่จบจะดูคลิปย้อนหลัง
เอาส่วนใหญ่ไปดูคลิปย้อนย้อนหลังเอาแล้วแล้วทำคลิปเองด้วยไหม
ทำอยู่ค่ะของป้าค่ะ
อ๋อก็แนะนำให้พี่ก็ทำให้น้องก็ทำคลิปด้วยใช่ไหมฮะก็เป็นน้องก็ทำคลิปนะน้องก็ทำคลิปแล้วก็สวัสดีครับพี่ <laughs> น้องก็เลยอ่าได้ติดตามพร้อมกับคุณป้าใช่ไหมอ่านะคุณป้าก็ชักชวนน้องให้ติดตามดูคุณขุยอันนะครับเพื่อนๆครับก็ถือว่าเป็นรุ่นเด็กที่ค่อนข้างเด็กสุดแล้วนะ นับที่พูดได้อะนับที่พูดสัมภาษณ์ได้อะน่าจะเด็กสุดแล้วอายุเท่าไหร่
สิบห้าค่ะ
อายุสิบห้านะครับแล้วก็คุณคุณป้าพามาแบบนี้บ่อยๆไหมฮะหรือว่ายัง
ครั้งแรกเลยค่ะ
เป็นครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติมีจัดกิจกรรมที่พัทยาแบบเขาอยากจะรวมตัวกันสมมุติหรือว่าคูบอลเนี่ยรอบต่อไปก็จะมาอีกไหมเพราะอยู่ตั้งอยู่ตั้งอะไรนครปฐมอ่ะ
ใช่ค่ะ
อยากจะมาเลยใช่ไหมเออนะก็เป็นเป็นอะไรที่น่ารักนะในก้อมด้อมของทานตะวันนะครับขอบคุณมากๆด้วยนะครับจะฝากพี่แนนด้วยนะครับ ถึงถึงจะหน้าดำแต่ก็ทำตัวขำให้ได้ จิตใจดีนี่พี่เขารู้พี่เขารู้นะครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ทั้งสามท่านด้วยนะครับแล้วก็ ขอให้พวกพี่มีความสุขก็แล้วกันผมเองก็เข้าใจทุกคนนะ เพราะว่าเราอยู่ในจักรวาลเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูทีวี พอเราไม่ค่อยได้ดูทีวีเนี่ยเราได้ใช้ชีวิต ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว <coughs> วันนี้ทีวีจอใหญ่มากที่บ้านแต่ก็ไม่ค่อยดูจริงๆสุดท้ายเรามาใช้บริบทชีวิตอยู่ในในในมือถือกันหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันมีความรู้สึกจริงจังจริงๆให้เรารู้สึกเลย สามารถที่จะทำให้เขารู้ด้วยว่าเรากำลังคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาด้วยการโยนเหรียญบ้างหรือการพูดคุยโต้ตอบเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องดีๆนะก็เป็นเรื่องดีๆที่ทำให้ทุกคนมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะฮะกับคุณขุยอันด้วยแล้วก็น้องแน็กชาลีตามแน็กชาลีด้วยเปล่า ตามอยู่นะตามแน็กชาลีด้วยนะอ่ะขอบคุณมากเลยพี่นะอ่าแล้วเพื่อนๆครับพี่ขอบคุณครับ <coughs> ขออนุญาตเพื่อนๆพักผ่อนก่อนนะ เดี๋ยวผมขอพักผ่อนหน่อยนะผม